สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต พุทรานะครับที่ต่อยอดไว้นะครับ เสียบยอดไว้เบอร์สิบหกนะครับ นี่ไหมครับ ติดแล้ว ตอนนี้ครับ ติดแล้ว นี่นะครับ ตอใหญ่นี้เสียบไว้ หกกิ่งนะครับ ติดทุกกิ่งเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ยังไม่ทะลุนะครับ แต่ก็ นะครับมีพัฒนาการที่ดีนะครับ นะครับ อีกกิ่งหนึ่ง ก็ คิดว่าติดนะครับ หกกิ่งติดทุกกิ่งเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ